อีโกนู ทุบสนั่นช่วย อิตาลีดับซ่า สหรัฐอเมริกา ทะลุรอบรองชนะเลิศ สองพันยี่สิบสี่ อีโกนูทุบสนั่นช่วยอิตาลี ดับซ่า สหรัฐอเมริกา ทะลุรอบรองชนะเลิศ volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด การแข่งขัน volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่อินดอสเตียมหัวหมากกรุงเทพมหานครประเทศไทย ทีมชาติอิตาลีที่นำมาโดยเปาลาอีโกนูลงสนามพบสหรัฐอเมริกาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผลปรากฏว่าทีมชาติอิตาลีเป็นฝ่ายที่แน่นอนกว่าเอาชนะสหรัฐอเมริกา สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ส่งผลให้อิตาลีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างโปแลนด์และตุรกีที่จะเริ่ม battle กันวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที